สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ ประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน 65 เนาะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับอังกฤษตัวเด่นก็คือ 3 กับ 8 กับ 6 กับ 9 นะ 30 31 35 36 38 39 80 81 83 85 86 88 89 96 86 83 388 830 496 468 ไม่จำเป็นต้องซื้อตามเราหมดก็ได้เด้อเพื่อนๆเลือกซื้อเอา จับคู่ก็ 3 6 6 3 3 8 8 3 6 9 9 6 8 9 9 8 นะเยอรมนี 0 กับ 8 6 กับ 4 0 0 0 2 0 4 0 6 0 8 8 0 8 2 8 4 8 6 8 8 0 0 8 6 8 4 6 0 8 8 0 4 เนาะค่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปรัสเซียตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 6 กับ 9 50 51 53 56 58 59 80 81 83 85 86 89 958 698 581 962 จับคู่ก็ 58 85 59 95 68 86 69 96 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง 3 แนวทางนะคะ วันนี้ 6 กับ 8 มันมาเหมือนกันเด้อ6 8 9 อังกฤษกับรัสเซียเนาะมันมาเหมือนกันเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อจับ 3 แนวทางนี้ซื้อด้วยกันสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ